ถ้ามีไม้จับแล้วขึ้นได้ อันนี้มันบ่มีแนวจับ <laughs> มึงอย่าความขี้ดื้อนะสิเจ้า คนที่ว่าขี้ดื้อก็ได้กระดอเด้
ฮะ มันบ่คันคอบ่
สุดก่อนเห็นเด้ที่ว่าเฮามาเก็บแล้วกันกินนะมันหวานน่ะ
นั่นน่ะ แม่พันธุ์ใหญ่ลูกออกมากันใหญ่
ก็คือพันธุ์งัวพันธุ์ควายหั้นแหละ
พันคนนำกันว่า
เพิ่นจั่งหาซื้อ หาซื้อแต่พันธุ์ใหญ่ๆไปเลี้ยง
พันยาพี่ว่ะคือเป็นแคปซูลว่ะ
น้อยหนึ่งก็เป็นยา
พี่น้องยาเป็นแคปซูลอืม
แต่แน่ว่ายาน่ะน้อยหนึ่งมันก็เป็นยา
บ่ให้ปวกคืนไว้ว่ะ ปลูกมันแบบกล้วยตูนนะทุกคน กล้วยตูนใหญ่ๆ ปลูกมันก็ได้พี่น้องเพราะเป็นลูกสะใภ้แม่จะได้อีบ่ปัดติโท แม่ยาว่าบ่ผ่านบ่ แม่ยาว่าบ่ผ่าน มันจะหน่อยมันจะหน่อยหมูก็แซงมันละ น้องแซง เอาสะดาวเสียบเสียบเสียบ ปุ่งมัน
แบบอึงลืงอันนี้ในทางถางมันน่ะ
ปุ่งมันปุ่งหลายคนเกิดความสงสัยสะดีมก็เกิดความสงสัยว่านี่คือแมงอีหยังอืม
บ่เคยเห็นเลย
เขาจะเอิ้นว่าแมงแคงอยู่ในตัวเขาเลยพี่น้องเลย ไปดีพี่น้องมื้อนี้ออกมานาสะดาวเด้อ มาปลูกมันซอยเพิ่นเนาะฝนตกน้อยเดียวนึงพี่น้อง ตกใบแห้งแต่ว่าอึ่งออกเซยเขาจะไปจับได้เซยเนาะ มื้อนี้ออกมาปลูกมันซอยสะดาวเด้อ
อันนี้ได้ไหมเลย ไม่
นี่คือไม้ ไม้บ่พี่น้องนี่นะ สบายดีสบายดี <laughs> บ่สบายดีปานใดพี่น้อง
ประกาศประกาศ
ประกาศจะอันนี้คือเมียผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เมียผู้ใหญ่บ้านนะฉันพี่น้องโอ้ย ลูกไม้นางไม้เด้อ <laughs> บ่ตีนสิน ลูกไม้นางไม้เด้อปลูกมันเด้อพี่น้องบ้านพี่น้องเพิ่นตกอยู่บ่บ้านสดินตกน้อยเดียวมีแต่ลม อ่าเอามาสองเทื่อเลยก็ฝนตกอุตส่าห์ปิดโทรศัพท์ไปแล้วเปิดคือเก่า <laughs> ฝนตกไปแห้ง ตาพี่น้องสะดาวได้เมนูต้มอึ่ง
มีแต่ได้ปิ้งไก่บ่เจ้า
ต้มอึ่งต้มอึ่งฮะ
ปิ้ง
เออต้มอึ่งแล้วปิ้งอึ่ง โทษเฉียกด้วยมันไข่บ่เออมันคือต้นหน่อยป่ะโทษ
มันอึงออกมา
บ่แม่น
มันให้ก็ออกมาแต่ว่า
มันบ่แม่นอึ่งไข่อันนี้นะเออ
อืมก็บ่ใช่เฮ้ย มันเป็นอาสิไข่
มันอึ่งเป็นมันอันนี้นะ เนี่ยโทษมันบ่ไข่เบิ่งท้องมันละ
ตายค่ะ
ถ้าอึ่งไข่น่ะตัวใหญ่พุ
อืม
อันนี้อึ่งบ่ไข่พี่น้อง
อึงกี่ตัวเนี่ย
อึ่งเป็นมันก็เบิ่งโตมันก็ฮู้แหละโทษถ้าอึ่งไข่มันสิท้องปุ้ง มันบ่ไข่เด้อพี่น้อง
แต่เถอะเฮ้ยแต่ว่ามันคือมีอันนั้นอยู่นี่
ปุ้งมัน
แบบอึงลืงอันนี้ในทางถางมันน่ะ
ปุ้งมันปุ้งลมให้มัน
แต่อีตัวเดียวกันนะมันจะกินอึงไข่ แซ่บอยู่
ไข่อยู่พี่น้องไหม มื้อนี้มาปลูกมันใช้ซอดาวเด้อพี่น้อง เด้แมงแคงนะเบิ่งเบิ่งใส่ เอฟ ซี เบิ่งนะ หลายๆคนเกิดความสงสัยสะดีมก็เกิดความสงสัยว่านี่คือแมงอีหยังอืม
บ่เคยเห็นเลย
เขาจะเอิ้นว่าแมงแคงอยู่ในตัวเขาเลยพี่น้องเลย ถ้วยสามพันที่สะดีมซื้อมา นั่นเด้มันเป็นแบบนี้มันก็กินคือเดียว
กินบ่หอมปานใด
แต่ว่ามันก็ราคาถูกกว่านะพี่น้อง
มันหลาย
ตัวมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อลักษณะ แมงแคง
อึ่งเหาะบ่ไข่
บ้านพี่น้องเนาะ ไอ้ว่ากำลังคอนมันอยู่ นี่ ปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ
มันอันบอนเดียวปลูกอยู่สามเทื่อสี่เทื่อ
ปลูกจริงๆแล้วปลูกตัวปลูกแล้วก็มีอยู่พี่น้อง นี่ เอฟ ซี บอกว่าน้อง DREAM ไก่ไล่เนาะมื้อหน้าน่ะสะ DREAM ไปยังไงมีแต่มีแต่ไก่แบบอันนี้เลยเสียไก่ มามาหน้าจะได้ยังไงบ่เสียปากเสียไก่บ่พี่น้อง
ตัวนั้นงามเลย
โอ้ย
ตัวผู้นะ
เอาตัวใดพี่น้องตัวนี้บ่ หรือตัวนี้พี่น้อง <laughs> ว่าหยอกสิเด้อพี่น้องได้ตัวมันมันได้ยินมันหูพึ่งเลยได้เนี่ยสะ DREAM บ่เพียงว่าซั่นนะ
มันเข้าไปลิ้น อันปกติมันก็ลิ้นในนี่บ่แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะ
เนี่ย ไก่นี่
อยู่ตามผมตามเงาเลยพี่น้อง เด้อพี่น้อง คอนมัน เป็นอันเนี้ย
ไปแต่อากาศดี
มันปรุง มันสำปะหลัง
น้ำมันมันลายอยู่ เลือกเอาเลย
<laughs> เลือกเอาตัวมันงามเด้อ
ตัวตัวมันเหลือจะบ่ให้ลุงแดงมาบ่ซั่น
มันเลือกเอาไว้เลยเนาะเพื่อมันตายมันเนี่ย
อืม
เลือกเอาพี่น้องเอาตัวเด้อ
อยู่ยังบ่ทันหลาย
เนี่ยอัน
ยังเป็นจักคุ้มอยู่นี่บ่ทันปลูก
ประมาณสี่ห้าร้อย
โอ้
<laughs> สี่หาร้อยคุ้มนะ ไอ้สี่หาร้อยคุ้มฮะ
ตัดออกไปดูตัวกันอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย
กันเราจะต้องทายเลย
อิ่ม อิ่มพี่น้องอิ่ม เนี่ยมันจนปรุงอัน
ลองกินดู
มันสำปะหลัง มันสำปะหลังสำปะหลัง
อันทั้งอันนี้จะเฮ็ดใช่ หอยไว้ไก่ก็กินไม่ได้เนาะ เออหมดก็เป็นยัง มาไปพิสูจน์ให้ดู
ฝนตกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืมลองกินมันก่อน
โถ่ที่กินบ่คันคอวะ ฮะ บ่คันคอวะ
สุดก่อนเห็นได้ที่มาเฮามาเก็บแล้วกันกินนะมันหวานน่ะ
นั่นน่ะ จักแลอันนี้มันปรุงแน่นี่ เสียงเด้อเออมันคือขาวค่ะเถอะวะ
กระโปรงในดินคือเก่าเลยเฮ้ยมันอ่อน ฉันจะลองดู
สะดาวสิลองกินมันสำปะหลัง
อีกหานาทีซอกแล้วกินเลย
มันน่ะ หวานวะหวานหรือขม เอ๊ะขมไม่ใช่เนี่ย
มันนั่นอยู่
เธอนับเท่าใดแหละเธอ
สอง สี่
สะดาวกำลังนับอยู่เด้อพี่น้อง
หก
มันไปตัดเรือเด้อเอาไว้
ร้อยอันนะจ๊ะ
ก็สิขึ้นอยู่บ่
ปลายมันลงลุมอ่ะ
สมมุติว่าเฮ็ดแบบนั้นมันก็สิขึ้นอยู่บ่แต่ว่า
มันไม่สิขึ้นมันก็ซัดอยู่เทิงเลย
อ้าวมันก็ตายแล้วเนาะพี่เนาะ
อันเดียวพี่น้อง ถามมันเป็นแบบนี้นะโทษมันเบิ่งง่ายอยู่ เห็นน่ะ
ถ้ามันออกแล้วเนาะ
ถ้ามันปรุง
ทำไปเลยแบบแล้วให้หยินน้ำออกนะ
เฮาก็ เฮาก็ตั้งใส่เลยเฮาก็บ่ต้องมาหาตามันอีก
หยินน้ำออกเราก็
พี่น้องสิไดจัดเรียง
จัดจัดจัด ไปเลย
เนาะ กล่องละสิบเป็นในลง ได้ได้เด้อสองร้อยบาท สิมาจัดเรียงสิไดจัดเรียง ตัวนี้แหละสำบายอยู่นี่มันมีตาขึ้น <laughs> เนี่ย
มันคือออกตาไวแท้
มันมีตา โอ้ยตั้งตาตากเลย
เอ๊ะทำเบิ่งมันกล้องนี่ดิ
บ่มันคือออกไวแท้
อืม
อืม
พี่น้อง สี่ร้อย
อึ่งได้อยู่บ่อึ่งน่ะ
สี่ร้อยสี่ร้อยสะสะดีมสั้นเหยียบหัวแล้ว
อ้าวฝนบ่ตกซะเมื่อคืนนี่ อืม
ฝนตกปะทั่วพระ
นี่ บ้านอยู่บ้านน่ะได้อึ่งได้
พี่น้องเอาตาลงรวมมาเลยตาขึ้นเถอะ <laughs> ถ้าแบบนี้เนี่ยมันง่ายอยู่นั่นนะ
เดี๋ยวเลี้ยงแล้วแหละเด้ เลี้ยงแล้วแหละได้สี่ร้อยเลย
มันง่ายพี่น้อง สะดาวเพิ่นปลูกมันเด้อพี่น้อง นี่ นี่ เอาตาขึ้นถึงแบบนี้มันก็อยากเบิ่งง่ายอยู่นะพี่น้องถ้ามันปรุงมันก็เบิ่งง่ายตัว
นี่
พ้นตกน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยก็สิปลูกแล้วเนาะ เย็นไว้เลยก็จึงสิไปจุ่มน้ำยาเนาะแช่น้ำยาไว้
แม่นละเฮ้ย
สะดาวเพิ่นปลูกอยู่หน้า
บ่มีไร่
บ้านพี่น้องปลูกอยู่บ่
บ่มีไร่ปลูกอยู่นา
ตรงเบิง <laughs> สมพอเจ้ากว่าตัวมันตายเจ้ากว่าลงมาจะนะเธอเนาะ
อืม
ลงอัต
ตัวมันตายน่ะสงสัยอันลงเอานั่นจุ่มลงอยู่
เอา เออ
เอาทางยอด
เอาคือบ่นับ
<laughs>
<laughs> เบิ่งสอง สี่
บ่นับก็ได้ติเฮ้ยใส่เบิดน่ะกูว่า
นะบ่ต้องนับดอกนับแต่นั้นก็สี่ร้อยแล้ว
อื้อ เพราะว่ามันกระเทินอะ สี่ร้อยกว่าๆ
แล้วประมาณสี่ร้อยกว่าๆเออ
อันนี้เราเฮ็ดไว้ซื่อๆนะเฮ้ย แต่เราปลูกเราปลูกลำมันใหญ่ก่อน
อืม ตัวนี้แล้วมันน้อยพี่น้อง
ให้มันเหลือให้มันเหลือลำน้อยว่าซั่นซะ ลำใหญ่ก็หัวใหญ่ได้นะเฮ้ยตอนเราขวัดน่ะเนาะ ลำน้อยๆก็หัวน้อยๆ
อ้าวก็ธรรมดาแม่พันธุ์ใหญ่ลูกออกมากันใหญ่
ก็คือพันธุ์งัวพันธุ์ควายหั้นแหละ
พันคนนำกันบ่
เพิ่นจั่งหาซื้อ หาซื้อแต่พันธุ์ใหญ่ๆไปเลี้ยง
พันคนก็คือกันบ่พี่น้อง แห้งๆคือซุมเฮาลูกออกมาก็จ่อยบัดนี้จ้ะ
<laughs>
ว่าเด้อออกกำลังกายทีนึงแล้วเด้อสิเอาซิกแพค โอ้ออกกำลังกายทีนึงแล้วสิเอาซิกแพค
อืม
สิไปซื้อสิไปซื้อสูทออกกำลังกายก่อนพี่น้องเขาจะว่าถามมีสูทแล้วมันสิขยัน ท่านแม่นอยู่บ่พี่น้อง ซื้อสูทมาแล้วถ่ายรูปแล้วก็เศร้าบ่ออก โอ้ยได้สิออกกำลังกายเอาซิกแพคโย เอฟ ซี ถ่วงว่าอ้วน
โอ้ยอ้วนแท้ๆนะ
บ่แบบ นั่งท้องนะอยากให้มันมีกล้ามเนื้อบ่ให้มีขีด
อ่า
บ่ให้มีพุงหมาน้อยเด้อ
อ่า
นี่เด้อพี่น้องนี่แบบนี้สำบายนะพี่น้องเนาะ เห็นกะฮู้แล้วว่าทางใด พี่น้องไอ้ว่าสิใส่น้ำยาพี่มันน้อยน้ำยา
ขี้ดื้อขี้ดื้อ สมว่ายาอีหลีนะเฮ้ยน้อยหนึ่งก็เป็นยาเห็นบ่เฮ้ย
เออ ยาพี่อะคือเป็นแคปซูลวะ
น้อยหนึ่งก็เป็นยา
พี่น้องยาเป็นแคปซูลอืม
แต่แน่ว่ายาน่ะน้อยหนึ่งมันก็เป็นยา
บ่ให้ปวกขึ้นไว้ว่ะ บ่ให้ปวกขึ้นเด้อพี่น้อง แล้วก็สิคนคนคนปาด มันคือยาหยังล่ะ
ปาราเซตามอล
ยากำจัดปวก
บำรุงหากมันเด้มันปรุงหากปรุงหยัง
อืม นี่ทุกคน
ยาบำรุง บำรุงอัน มันแล้วก็บำรุงคน
ถอกอ่ะพี่น้อง หวดหวดหวด ถอกอ้าถอกอ้า
โอ้บ่อยู่เหตุการณ์นี่ก็แล้วเนาะ
มันซึมซับเขาหาก พี่น้องเห็นกกใหม่พวกนี้มันเป็นแบบอันนี้มันคืองามนะ เป็นทายโหบเด้อพี่น้อง
ผู้เพิ่นสิไต่ไต่ขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นเด้อถ้าเบิ่งเด้อว่าสะดีสิไต่ได้หรือบ่เด้อพี่น้องเด้อ
ตายอะไรอยู่เถอะเถอะ
<laughs> มันบ่มีงาจับ
เพิ่นเกิดไปที่สิบหลอดแล้วนะพี่น้อง
โปดแต่แม่เกิดมันเหมือน
เป็นลิงว่ะ พี่น้อง
โอ้เพิ่นสิไต่ไปฮอดพุ่นพุ่นเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ได้อีกบ่วะ มันสิเหมือนบ่วะ ตกลงนี่ก็สิ
ลิง ลิงขึ้นต้นพร้าวเลยพี่น้อง
ตาย ฮู้บ่ ฮู้บ่พี่น้องว่าข่อยขึ้นมาเที่ยงข่อยสิมาถ่ายรูปได้เลย
ไอ้มันบ่มีแนวจับแต่ถ้ามีไม้จับแล้วขึ้นได้อันนี้มันบ่มีแนวจับ
มันคือบ่ได้เถอะ
มึงเห็นความขี้ดื้อนั่นสิเจ้า คนที่ว่าขี้ดื้อก็ได้กระโดดเลย
ใช่พี่น้อง พี่น้องโอ้ยนอนเย็นเนาะ โต๊ะก็มีก็โอ้
<laughs>
พวกไม้กิมซุ่งไผ่กิมซุ่งสะดีมว่าสิไต่ไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ว่าอย่ามันอันนี้
อย่ามันหักซื่อๆเพิ่นว่า
บ่ได้สิตายดอกหมดเลย เด้อพี่น้อง หนึ่ง
โอ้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 
เออเออ
อีกบกบอีกบกบ
อะไรมันหามันคือบ่ลงเถอะ บ้าเลยบัดนี้ อยู่บ่ดีกินบ่แซ่บเอฟซีสิวะลงดีกว่า พี่น้อง โอ้ย เต็งหน่อยมากๆเลยพี่น้องใหญ่ขึ้นมามันคือยกขาเบียกขึ้น ได้แล้วพี่น้อง
ที่เดะเป็นเพิ่นหน้าแข็งนะคะ
พี่น้องตอนนี้สะดาวกำลังปลูกเนาะ ทางไหนวันปลูกโตปงแล้วก็มีนะเธอ
ลงอยู่บ่ แป้ง
อืม
แบบว่าบ่เคยปลูกเลย บีบเพาะจำดำหน้า
กำลังปลูกกำลังปลูก
กระถางอะไรไป เอากระถางคุณ
เดี๋ยวโทรหาเอากระถางไป ไปไปให้เบิ่งสะดาปลูกก่อนเด้อจังหน่อยสะดีสิปลูกพี่น้อง แช่น้ำยาแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้ แช่น้ำยาแล้ว ปลูกมัน อันนี้โทษละถ้าเราปลูกให้ อืม
ไก่ก็ทำมากันบ่ได้ปลูกเนาะเฮ้ยมีแต่ตัว
อันนี้มันสีสำบายได้เฮาจัดเลี้ยงมาอย่างดีล่ะ นะเถอะ ปลูกมันพี่น้อง
ปลูกเห็นคือค่อยว่านะ
หึ
ปลูกไปมันตัวใดมันบุพงอะนะ
อืม
เห็นดอกปลายพระพระซับอันนั้น
อู้งะลำใหญ่เลยเท่านั้น อะ
ไปเสียบตัวนี้ใช่
ลำใหญ่ๆ
นี่ก็ตายเลย
ลำใหญ่หมากใหญ่
ลำใหญ่กับตัวใหญ่
นี่ดึงมันนะ ดึงมันติด
ลำใหญ่ก็ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ซิมสดิบจัดเลี้ยงมาแล้วก็เลย ก็เลยไหวเด้
อาจจะแต่ลำใหญ่ๆให้มัน แบบมันเรือให้มันเรือลำหน่อย
ปลูกมันปลูกมัน
ถึงแล้วสวนของเรา
มันมันเหี่ยวตายเลย
ทางนั้นทางนั้นน่ะเด้
<laughs> ในเดือนนึงนี่
ไปทางไหนกัน
ไปป้าแบบพอยทิพย์
ไปทางนี้
ไปพุ่น
ดีพี่น้อง
มันนั่นมันเท่านี้แหละสวนน่ะปลูกละสามเทื่อ นี่ตัวนี้ปรุงแล้ว ปรุงแล้วก็มี ปรุงแล้วก็มี นี่บ่ทันขุดนี่ก็มี จะสิขุดอีกบ่
ให้เราปลูก ให้เถอะ
ตอนตอนที่เขานอนน่ะมันบดเนาะ <laughs> ตอนที่บัดนี้เขาลงมาเลยมันแดด
เออ
อ้าววิตามินแดดอ้าว ตากแดดดูร้ายมันกะกระดูกแข็งเนาะ กะแข็งแห้งเนาะ บ่ตากแดดร้ายกะ กระดูกอ่อนเนาะ
ถ้าต้องปลูกเลี้ยงนั่นเนาะเนาะ
<laughs> อยู่
เลี้ยงมาแบบตามลำดับ
แดดก็ดีได้บ่แม่นว่ามันบ่ดีได้
แดดแห้งหลายก็สิเป็นลม แบบอันนี้นะ
พอดีเพียงน้ำเลยเนาะ สามสี่ สามขอมือพุ่นเนาะ
ต้องไว้สองขอ
เฮ้ยแกงมาให้กันอันหนึ่ง ชุ เฮ้ยมันตายได้ก็มันเมื่อกี้นะ ตัวกันเอาออก
มันตาย
มาแล้ว <laughs> ช่วยกันมาทั้งตึงนะพี่
มันปรุงอยู่ข้างหลัง
ช่วยกันมาทั้งตึงนะพี่
พี่น้อง
อ่าแต่
เกิดแล้วเกิดแล้วพี่น้อง ปลูกมันปลูกมันว่าซั่นนะ ไอ้ว่อนว่าเอาลงเลิกเติบแล้วว่า
โอเคแล้วสำนั้นก็เฮ้ย เลิกแล้วมันก็นานปรุง
คืออยู่พี่น้อง เอฟ ซี สิให้สะดีไปปลูกรับจ้างอยู่บ่มื้อละสามร้อยก็คือสิบ่ <laughs> ขายแห้งคือสิบ่ได้แห้ง เอฟ ซี บ่ผ่านเด้อสะดีมเด้อ เอฟ ซี ก็สิว่าจังซี่เด้อ
หึ อะไรอะ
เอฟ ซี ก็สิว่าอะไร บ่ผ่านเด้อ
หึ
หัวไปกัดมันยาวหลายเติบไปเด้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ ขี้โก้ขี้กระป๋อมบ่ติ้ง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 อยู่
นี่วะ ให้พี่น้อง ซุมสดีจัดเรียงเป็นระเบียบ อยากสำบายจับ เสียบใส่เสียบใส่เลย
แต่ค่าข้าวปลูกนี่ได้แล้วบ่ หานาที
ข้าวเดียวพี่น้องปลูก ปลูกบ่ได้ยาก พี่น้องมาเด้อมาปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกมันนะพ่อได้พี่น้อง
เป็นคำคม
แต่ว่าเฮ็ดได้ได้แหละสิได้ใจเจ้า ปลูกมันน่ะได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดได้ได้สิได้ใจเจ้า ปลูกมันก็ได้พี่น้องเพราะเป็นลูกสะใภ้แม่เจ้าได้อยู่บ่ ปัดติโท แม่ย่าว่าบ่ผ่านบ่ แม่ย่าว่าบ่ผ่านเด้อปลูกมันสาว
ก็มีแต่กองใหญ่ๆได้ปีนี้เพิ่น เพราะว่าปีหน้าปีกายน่ะเห็นแล้วเนาะกองใดที่มันใหญ่ๆน่ะมันหัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่
มันก็เลยเป็นบทเรียนมานะ
กองได้ กองได้หน่อยนะหัวหน่อยอยู่ อีดินทรายคือเสียบทำบายเนาะโอ้ แต่มันเป็นดินทราย
อืม
นี่นี่นะ สาวกำลังปลูกอยู่ ปลูกมันแบบห้วยตูนนะทุกคน ห้วยตูนใหญ่ๆ ตูนแบบอันนั้นแล้วมันอด <laughs> ตูนแบบเขาเจ้าคุดหั่นเด้ ตูนที่มันอดเป็นคุ้ยอยู่ในป่า ให้พี่น้อง ปลูกมันแบบคุ้ยตูน โอ้ควายนี่คือใหญ่แท้โถ่เด้ ควายโอ้ยหน่อไม้หน่อไม้
คนสะดวก
โอ้โถ่เห็นหน่อไม้โป่งขึ้นเซยเห็นเด้หน่อไม้ไฟไหม้
แสบได้หน่อยอันนี้ให้มันอ่อน
อืม ชะดาวกำลังปลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เอง
ปลูกแบบควายตูน คือมันยาวเลยเด้อตัวนี้ ปลูกแบบควายตูนเนี่ยพี่น้องก็ขุดเป็นควายตูนแบบนี้ ขุดเป็นควายตูนขุดเป็นควายแบบนี้ แล้วก็ปลูกไปปลูกไป ปลูกแบบควายตูน
แล้วก็เอาลงไม่ลึก เอาลงลึก
พี่น้อง ปลูกเลยได้ทางนี้ปลูกย่างแต่ทางนั้น
เรียบร้อยรวดเร็วทันใจ
ตู้เย็นเคลื่อนที่ พักเบรกเด้อ
ไม่ต้องเอาเล็ก ต้องเอาเยอะเท่าไหร่ เริ่มเป็น
โอ้ย
เริ่มไปใช้เบิร์ด
หาซะดี เบิ่งหน้าก็ฮู้เด้อพี่น้องว่าฮ้อนหรือบ่ฮ้อน พี่น้องรอบสุดท้ายเลยเด้อนี่เด้อ อันนี้ตัวที่มันขึ้นแล้วนะเธอ มันโป่งใบแล้วพี่น้อง ตัวที่มันขึ้นแล้ว มันจะหน่อยมันจะหน่อยหมูกับแซงมันละ น้องแซง เอาสะดาวเสียบเสียบเสียบ แดงเหิงบ่แดดเนาะบัดยามปลูกละแดด เฮ้ย เสีย สิว่า
สู้เขาพี่น้องสู้เขา
สู่เข้าบ้านเฮามันแรงว่าซั่นเนาะ แต่ว่าอันนี้น่ะลำใหญ่อยู่
ปลูกบ่บ่ตั้งหากมันบ่อยู่ลงพร้อมกันพุ่น
ควายใหญ่อยู่พี่น้องปีนี้ อยู่พุ่นน่ะเขาจะตัดสั้นๆนะ เขาจะตัดสั้นกว่านี้นะ
ก็ประหยัดลำมัน
อยู่ไทยนะ
เออคือมันเนี่ยมันเฮาพังลงมันบ่ได้บ่เกี่ยวกัน อาศัยว่าตาสองตานี่เขาเอาก็
เขาจะเอาตามันน้อยๆสั้นๆ
เขาก็ประหยัดลำมันเด้
อันนี้ลำมันหลายอยู่พี่ พี่น้องใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่ามันบ่พอเนาะ ให้ว่อนมาปลูกใส่ตำละ
ลำมันบ่พอ
ลำมันไม่พอ
บ่พอจะว่าประมาณเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ย
ประมาณสี่สิบห้าสิบนะคะสิฮอด
โอ้ยังเท่านี้นึงนะวะ
อ่ะก็จังเท่านี้
บ่ฮอดดอกห้าสิบโลกันวะ
สามสิบบ่ เด้อพี่น้อง ปลูกมัน
เด้อ
นี่ก็แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
ฮะ
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
แล้วก็
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
แล้ว
สามสิบสี่สิบนี่แหละ <laughs> เสร็จแล้วครับ กลับบ้านแล้ว
เบิ่งดูพี่น้อง
หมดอึมครึม
เหือ เป็นคนมักเหือ
แดดบด